ฝรั่งชอบผู้หญิงแบบไหนอยากรู้ฟังคลิปนี้ให้จบ 1 ภาษามันต้องพอได้ แต่มันต้องเก่งเลยไหมมันแล้วแต่ฝรั่งบางคนโอเค ที่ภาษาอังกฤษกลางๆ แต่บางคนเขาต้องการคนที่เข้าใจเขาทุกอย่างคุยปัญหาชีวิตด้วยได้ให้คำปรึกษาได้แล้วแต่คน 2 ส่วนใหญ่ชอบคนที่ไม่วอลแวร์เขาตลอด และอันเนี้ยมันเริ่มจากการที่ you รักตัวเองแล้ว you ให้ค่าตัวเอง ถ้า you รู้ว่า you เป็นคนที่มีดี และทำตัวให้ดูดีอยู่เสมอ มี skill ไม่ว่าจะเป็น skill การทำงานหรือทำธุรกิจ หรือว่าทำงานบ้านการดูแลเขา และ you เป็นคนที่ energy ดี คือเขาอยู่ด้วยแล้วมันมีแต่บวกมันไม่ดิ่ง คือถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราจะอยากเก่ง เราจะพยายามพัฒนา skill เราจะ happy จากภายใน แล้วพอเรา happy อ่ะมันส่งต่อพลังงานให้คนอื่นได้ทันที นี่คือสาเหตุที่คนประเภทนี้ไปไหนใครก็รัก โดยที่เราไม่ต้องพยายาม impress ใครเลยด้วยซ้ำอยากฝึก skill แบบนี้นะคะ เริ่มจากหนังสืออยู่กับฝรั่งอย่างมีชั้นเชิงเล่มนี้เลย สอนตั้งแต่เสน่ห์ที่มาพร้อม body language การสบตา บุคลิกภาพ การวางตัวท่าทาง ทั้งในการทำงานและในชีวิตประจำวัน สีนุ่งสีหน้า น้ำเสียง และภาษาอังกฤษด้วยในเล่มนี้ชวนคุยยังไงให้สนุกให้คนชอบให้คนเคารพ คู่มือสายฝอจริงๆ ต้องมีคนละเล่ม จัดด่วนก่อนโปรหมดนะคะทุกคน